ก็มั่นใจสบายใจแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาแต่งรูปด้วย สวัสดีค่ะมีนนะคะ วันนี้นะคะก็ดูดไขมันกับอิสวีมาปีหนึ่งแล้วนะคะ
ส่วนไหนของบริเวณแขนเราที่มันเล็กลงเยอะ
ใต้ท้องใช่
อ๋อมันไม่หย่อน
คือเมื่อก่อนมันจะแบบว่ายืดออกมาอย่างนี้เลย ก็คือตอนแรกนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ดูดไขมันแขนอะมันก็ไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่าเราอะต้องโชว์พวกสรีระพวกแขนขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอดูดไขมันมาปุ๊บก็สามารถโชว์ได้ ก็คือมันเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่ทำให้หนูอะตัดสินใจดูดไขมัน
คำชมไหนที่แบบประทับใจสุด
ผอมแล้ว แขนเล็กแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
เรียวแล้วนะอย่างเงี้ย
เออเออ
พี่ยังชมเลยว่าแบบอยากถ่ายมากใช่ไหมยกแขนนะเดี๋ยวนี้ก็คือถ่ายได้แล้วนะ enjoy มากตากล้องขอท่าไหนก็ได้เลยค่ะ ก็ดูรีวิวของคุณหมอค่ะ ก็ศึกษามารู้สึกว่าคุณหมอเนี่ยเนรมิตแขนได้สวยมากๆ ระหว่างทำไม่เจ็บค่ะ แต่ว่าจะเจ็บช่วงฉีดยาชา พอฉีดยาชาปุ๊บก็ไม่เจ็บแล้ว พอตัดไหมเสร็จหนูก็ใส่ชุดยกกระชับ แล้วก็นวด RF ด้วยก็ยิ่งกระชับขึ้น ครบ 3 เดือนหนูก็ยังนวด RF อยู่ คือหนูขยันนวดมาก 6 เดือนมันจะเริ่มไม่บวมแล้ว ก็คือมันจะเริ่มชัดขึ้น เริ่มอะไรขึ้น เพื่อนก็จะแบบว่า เฮ้ยผอมแล้วนะ แต่จริงๆน้ำหนักเท่าเดิม โอเคมาก ผลลัพธ์ก็คือพอใจมากเลยค่ะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมีแขนที่สวยๆอย่างนี้นะคะ